แมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอ 50 ล้านยูโรอย่างเป็นทางการไปให้กับอตาลันตาเพื่อขอซื้อตัวลาสมุสฮอยลุนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ล่าสุดครับเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากัสเซตตาเดโลสปอร์ตครับสื่อในอิตาลีก็มีการรายงานข่าวว่าแมนยูเตรียมเดินเกมการคว้าตัวลาสมุสฮอยลุนแบบจริงจังนะครับโดยตอนนี้นะครับสัญญาส่วนตัวของนักเตะกับแมนยูนี่ตกลงได้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนเดียวตอนนี้ที่เป็นปัญหาอยู่นั่นก็คือเรื่องการเจรจาค่าตัวของฮอยลุนกับ2สโมสรแล้วครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันแหละครับทางอตาลันตาไม่มีทางปล่อยทางลาสมุสฮอยลุนออกจากทีมด้วยราคาถูกอย่างแน่นอนครับโดยตอนนี้ราคาที่ประเมินกันเบื้องต้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 70 ล้านยูโรครับสำหรับทางราสมุสฮอยลุนโดยกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับบอกว่าแมนยูนะครับจะให้คนกลางนี้เจรจาครับแล้วก็จะยื่นเงินข้อเสนอก้อนแรกครับไปให้กับอตาลันตาพิจารณาก่อนที่ 50 ล้านยูโรด้วยกัน โดยในเวลานี้นะครับไม่ได้มีเพียงแค่แมนยูทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่อยากจะได้ตัวฮอยลุนไปร่วมทีมครับยังมีสโมสรอย่างเปแอสเชครับที่อยากจะได้ตัวกองหน้าคนใหม่ไปแทนที่ของคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับส่วนอีกหนึ่งทีมครับที่อยากจะได้ตัวฮอยลุนไปร่วมทีมนั่นก็คืออินเตอร์มิลานนะครับทีมร่วมลีกของอตาลันตาก็อยากจะได้ตัวนักเตะคนนี้ไปร่วมทีมเหมือนกัน และจากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับนั่นเลยทำให้ตอนนี้แมนยูต้องเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะครับในการปิดดีลทางรัสมุสฮอยลุนให้ได้แต่อย่างไรก็ตามครับในรายงานข่าวก็บอกว่าแมนยูจะไม่ใช้เงินเกินตัวอย่างแน่นอนครับทุกอย่างต้องเป็นไปตามขั้นตอนครับเพื่อไม่ส่งผลกระทบต่อระบบการเงินของแมนยูในอนาคต นอกจากนี้นะครับกาเซต้าเดโลสปอร์ตก็ยังบอกว่าอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ทำให้แมนยูจะปิดดีลนี้ได้อย่างรวดเร็วครับนั่นก็คือขายนักเตะออกจากทีมไปซึ่งตอนนี้มีนักเตะ3คนที่จะย้ายออกจากทีมไปครับนั่นก็คือเฟร็ดครับแอนโทนีอีแลงกาและก็เอริกบายี่ซึ่งถ้าเกิดขาย3คนนี้ออกจากทีมไปได้ก็น่าจะมีเงินทุนและน่าจะปิดดีลทางราสมุสฮอยลุนได้ไม่ยากแหละครับ ก็ต้องมารอดูเลยครับว่าดีลของราสมุสฮอยลุนกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะลงเอยกันเมื่อไหร่ครับ สนับสนุนคลิปข่าวโดย New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้นครับ ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าพร้อมกับฟรี 90 วัน หรือผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,999 บาทเท่านั้นแต่มีจำนวนจำกัดนะครับ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมซูซูกิทุกสาขาทั่วประเทศไทยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม www.suzuki.co.th ครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับดีลของราสมุสฮอยลุนเชื่อว่าแมนยูจะปิดดีลนี้ได้หรือเปล่าและคิดว่าดีลนี้จะจบลงที่กี่ล้านยูโรคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปนี้จบแล้วครับตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ